ท่านผู้ชมคิดว่าป้ายผิดไหม
ป้ายโฆษณาที่แยกห้วยขวางอะค่ะ ภาษาจีน
ท่านผู้ชมบอกอยู่ปราจีนมีนะ304อ่ะ ป้ายอ่ะ
ตรงนั้นก็คนจีนเยอะเหรอคะ
อยู่หน้านิคม ไม่รู้ไง
<laughs> ทำไมป้าย
ท่านผู้ชมสองสามท่านแล้วเขียนมา ไหน ป้ายเซินเจิ้น
คุณผู้ชมท่านนี้บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปประชุมแล้วเอาน้องหมีมาก่อน
ต้องให้เขาเดินทาง ป้ายผิดเสียโว้ย มันผิด น่าจะผิดแน่ๆคือไม่ได้ขออนุญาต
ลักลอบติดกับเรื่องการเสียภาษีป้ายได้เสียภาษีไหมอันเนี้ยค่ะ
ไอเสียภาษีพี่ว่าไม่ชัดเพราะเพิ่งติดวันที่21
แล้วก็ถอดออกเช้า 22
ใช่ไหม
ค่ะ
ติดวันเดียวจะยังไม่ทันเสียภาษีหรอก
อันนี้ทางที่ตำรวจท่านบอกค่ะว่าต้องไปเช็ค2 อันนี้น่าจะผิด
แต่ถ้าเกิดไม่ขออนุญาตแต่ถ้าขออนุญาตก็ต้องตรวจสอบเนื้อหาถูกไหม
แต่ผู้อำนวยการเขตเหมือนท่านจะบอกว่าลักลอบติดนะคะ ลักลอบติด
ลักลอบติดแปลว่าไม่ได้ขออนุญาตไง
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้หวังว่าจะลักลอบปลด มีคนเห็นเยอะ อย่างที่บอกไป
เนี่ยเห็นตอนปลดเลยค่ะ
ค่อยๆไล่ดูกันนะ นี่เมื่อวานนี้นำเสนอไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตกลงตำรวจห้วยขวางมาชาร์จเลยเพื่อจะมาถามว่าใครจ้างให้มาติดใครค่าให้มาปลด
ใช่คือ
ไม่มีใครยอมตอบคนงานอ่ะ
ไม่ได้ดำเนินคดีกับคนงานนะคะแต่ว่าเชิญไปถามข้อเท็จจริงว่าใครจ้างให้มาติดใครจ้างให้มาปลดเขาก็บอกแค่ว่านายจ้างโทรศัพท์มาบอกให้ปลดป้ายออกแต่ถามว่าแล้วนายจ้างเป็นใครอันนี้คนงานไม่ได้ตอบค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าตอบตำรวจหรือเปล่านะคะแต่นักข่าวเนี่ยไม่ได้ตอบ
แล้ว ตายละข้างล่างรปภ.บานเลยรปภ.อาคารหรือรปภ.เนย
ไหนคะ
ฮะ นี่
โอ้ยน้องเนยมาแล้ว
ไม่ผิดเพราะไม่ใช่อเมริกาเหรอ ท่านผู้ชมว่ายังไงอ่ะเพราะฟังจากตำรวจก็ยังต้องไปตรวจสอบนะ
ใช่คือ
แต่ภาพลักษณ์อะพี่ว่ามันไม่ดีแน่
ใช่มันกลายเป็นว่าหมายถึงมีการ <coughs> มาติดป้ายแบบนี้กันในประเทศไทยได้ผู้กำกับสน.ห้วยขวางค่ะท่านบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นกรณีแบบนี้บางประเทศเขาซื้อขายกันได้
อย่างที่บอกไปนั่นแหละอย่าใช้คำว่าซื้อน้อง
แต่ท่านพูดเองพันตำรวจเอก ประสบโชค
ใช้คำว่า สามารถที่จะเสียเงิน
ปฏิบัติตามเงื่อนไข
ทำตามเงื่อนไขใช้เงินใช้ทองตั้งแต่การเข้าไปลงทุน
ค่ะ
หรืออื่นๆ
ค่ะ
เพื่อจะได้สิทธิสัญชาติใช่ไหมแต่มันก็มีเงื่อนไขที่มันไม่ได้จะเร็วอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ป้ายนี้มันดูจะด่วนนะ
30 วันน่ะ
ใช้คำว่าด่วนนะ
ด่วน30 วัน 30 วันทำหนังสือเดินทางได้ภายใน30 วันแล้วก็ช่องที่2นั่นนะคะรักษาความลับให้ด้วย
เดี๋ยว
มีความปลอดภัยเป็นความลับแล้วทำเสร็จเราค่อยจ่ายเงินด้วยนะคะ ทำก่อนจ่ายทีหลัง นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูพี่กาดของน้องเนยนะคะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ผู้คนที่มารอ
นี่ขนาดไม่บอกล่วงหน้านะ
ดูสิ
ผมรู้มันตั้งอาทิตย์ที่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็พนักงานช่อง3นี่นะคะ
มาทันใช่ไหม
พนักงานช่อง3
ไหน อ่ะ
ไหนดูคลิปที่เป็นพี่กาดอะค่ะ
ฮะ
ที่เป็นพี่กาดชุดดำอะเนี่ยในกลุ่มเนี้ยค่ะที่เห็นมีอยู่แล้วจะสะพายกระเป๋าเป้เป็น น้องหมีเนย
นี่ก็มาคุยเรื่องป้ายนะ หมีเนยสลับกับป้ายเนี่ยป้ายหมีเนยอ่ะไปกันใหญ่แล้ว
<laughs>
ฮะ
เบอร์โทรที่ป้ายเป็นเบอร์ในไทยหรือเปล่าไหนขอดูอีกทีสิคะบวกบวก6หรือเปล่าคะมันเนาะ 681
ก็ใช่ไงติดต่อโฆษณาไง
นี่ยังไงมันคือ0เอ๊ะมันใช่เบอร์ไทยไหมคะ ถ้า66 66
อันนี้ก็คือ มันอะไรนะ
ของเราต้องบวก66แล้วก็81ก็คือเป็น081 66นั้นมันแทน0แต่อันนี้มันจะเป็น009ใช่ไหมคะ
ยังไง
ตัวเลขมันเกินอะ แต่ว่ามี add ไลน์ด้วยมี WhatsApp เห็นไหมคะ อ๋อเบอร์ไทยบวก66คือถ้าจะโทรเบอร์ไทยต้องบวก66
ใช่660เหรอ
อ้าวบอกว่าเบอร์ไทยนั่นแหละแต่คงจะพิมพ์ผิด
ฮะมีเหรอ669เหรอ
บวก66มันคือแทนเลข0อ๋อแล้วก็เป็น098เนี่ยเหรอ8968686เนี่ยเหรอคะ
อืม